Good afternoon, student. How are you today? วันนี้เป็นยังไงบ้างคะ นักเรียนทำสระสองตัวใช่ไหมคะสองตัวมาผสมกัน แล้วก็มีตัวสะกด มันยากขึ้นไหมคะ คุณครูเข้าใจว่านักเรียนคนเก่งทำได้ทุกคนใช่ไหมคะ วันนี้พวกเราเป็นยังไงบ้างคะ ส่วน Teacher ไพวัน I am happy เห็นไหมคะ ยิ้มเห็นฟันเลยค่ะ happy เหมือนเดิมเลยค่ะ นักเรียน แต่พวกเรานะคะ คุณครูก็ยังหวั่นๆอยู่นะคะ สถานการณ์ของโควิด มันก็ยังน่ากลัวอยู่เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นพวกเราอย่าลืมออกไปไหนอย่าลืมสวมแมสแล้วอยู่ห่างๆกันไว้นะคะวันนี้คุณครูจะทบทวนพวกเราอีกครั้งหนึ่งนะคะ การออกเสียงโฟนิกนะคะพวกเราทบทวนอีกรอบหนึ่งค่ะ
Phonics A to Z ฝึกออกเสียงโฟนิก ตัวอักษร A ถึง Z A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  apple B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  ball C K K K cat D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  dog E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  egg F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  fish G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  girl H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  hen I E E E ink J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  jam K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  kite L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  lion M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  mouth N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  nose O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  octopus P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  pen Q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  queen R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  rat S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  sun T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  toy. U A A A umbrella. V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  van. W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  window. X X X box. Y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  yo-yo. Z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  zoo. Phonics song. A says A, B says B, C says K, and D says D. E says E, F says F, G says G, and H says H. I says E, J says J, K says K, and L says L. M says M, N says N, O says O, and P says P. Q says Q, R says R, S says S, and T says T. U says A, V says V, W says W, and X X. Y says Y, Z says Z. These are the letters so that you can sing with me. Yay!
เห็นไหมคะ ถ้าพวกเราจำสองเพลงนี้ได้ คุณครูเชื่อแน่ว่า นักเรียนจะอ่านภาษาอังกฤษได้เก่งแน่นอนค่ะ ต่อไปวันนี้เราจะได้ฝึกออกเสียงตัวสะกดแล้วก็พยัญสระพยัญชนะของเราในเรื่องของการอ่านต่อไปอีกนะคะวันนี้ตัวสะกดของเราจะเป็นปกติที่เราเรียนนั้นจะมีตัวเดียวใช่ไหมคะ วันนี้ตัว N กับตัว G มาด้วยกันค่ะ ตัว N กับตัว G มาด้วยกัน นักเรียนทราบไหมคะว่า N ของเรากับ G เจของเรานี่นะคะ มาด้วยกันเนี่ยมันจะออกเสียงเป็นตัวอะไรในภาษาไทยนะคะ นักเรียนจำนะคะ อันนี้เป็นเรื่องที่เราต้องจำแล้ว N กับ G มาด้วยกันเนี่ยจะออกเสียงงือนะคะงือ งือก็คือตัวงอนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องจำแล้วนะคะ ถ้าเห็น N กับ G ทำหน้าที่เป็นตัวสะกดเมื่อไหร่ ก็แสดงว่าต้องออกเสียงงอนะคะสระของเราวันนี้ก็คือตัว A A แอะนะคะ แอะอืมก็เป็นแองนะคะ แอะงือก็เป็นแองเรามาผสมคำกันนะคะ เบอร์ เบอร์ แองนะคะ แอนเนแออืมก็เป็น แองนะคะนักเรียนวันนี้แองก็ผสมได้ว่าเบอร์แองแบง พวกเราออกเสียงนะคะเบอร์แองแบง ต่อไป F เสียงเฟใช่ไหมคะ ก็จะเป็น เฟแองอ่านว่าแฟงพวกเราออกเสียงนะคะเฟแองแฟง ต่อไป H เสียงเหใช่ไหมคะ ก็จะเป็นเห แองอ่านว่าแห้งพอเราออกเสียงนะคะเห แองแห้ง ต่อไปตัว T เสียงเถก็จะเป็นเถ แองอ่านว่าแท่งเราออกเสียงนะคะเถแองแท่ง ต่อไป เราเปลี่ยนจากตัว A ทำหน้าที่เป็นสระเป็นตัว O นะคะ O เสียงออใช่ไหมคะ O เสียงออ ก็จะเป็นออ ใช่ไหมคะก็จะเป็น อือ อออง ออองนะคะวันนี้ออองเอาผสมตัว B มา B เบอร์ใช่ไหมคะก็จะเป็นเบอร์อองอ่านว่าบองพอเราออกเสียงนะคะเบอร์อองบอง ตัว D เสียง เดอ ก็จะเป็นเดออองอ่านว่าดองพอเราออกเสียงนะคะ เดออองดอง ตัว F เสียงเฟอก็จะเป็นเฟอออง อ่านว่าฟองพอเราออกเสียงนะคะเฟออองฟอง ต่อไปตัว T เสียงเถอ ก็จะเป็นเถออองอ่านว่าทองพอเราออกเสียงนะคะเถออองทอง ต่อไปเปลี่ยนเราจะเปลี่ยนเมื่อกี้เราได้ O ไปแล้วใช่ไหมคะตอนนี้เปลี่ยนเป็น E E ของเราปกติจะเป็นเสียงเอใช่ไหมคะตอนนี้ก็จะเป็น เอ เอ็งก็จะเป็นเอ ก็จะเป็นเอ็งใช่ไหมคะ พอเรามาผสมคำกันนะคะ เบอร์ ก็จะเป็นเบอร์เองอ่านว่าเบง พอเราออกเสียงตามนะคะ เบอร์เองเบง ต่อไปถ้าเป็นตัว D ก็จะเป็นว่า เดอเอง อ่านว่าเด้งก็เราออกเสียงนะคะ เดอเองเด้ง ต่อไปตัว M M จะเป็น m หรือมือก็ได้ใช่ไหมคะ ก็จะเป็นเมอเองอ่านว่าเมงพอเราออกเสียงนะคะเมอเองเมง ต่อไปตัว S เสียงเสก็จะเป็นเส เองอ่านว่าเซง เราออกเสียงนะคะเสเองเซง ต่อไปเปลี่ยนเราเปลี่ยนจาก e เป็น ตัว u บ้างนะคะ ตัว u เสียงอะไรนะคะตัว u เสียงอะเนาะ เสียงอะมันก็เหมือนกับภาษาไทยนั่นแหละค่ะ เสียงอะเมื่อมีตัวสะกดก็จะทำหน้าที่ไปเปลี่ยนรูปไปเป็นไม้หันอากาศใช่ไหมคะก็จะได้ว่า อังนะคะ เอามาผสมคำนะคะ ก็จะได้ว่าตัว B ตัว B เป็นเสียงเบอร์ก็จะได้ว่าเบอร์อัง อ่านว่าบังพอเราออกเสียงนะคะเบอร์อังบัง ต่อไปตัว D เสียงเดอ ก็จะเป็นว่า เดออังอ่านว่าดังพอเราออกเสียงนะคะเดออังดัง ต่อไปตัว M เสียง เมอ ก็จะเป็น เมอ อังอ่านว่ามัง เราออกเสียงนะคะเมออังมั่ง ต่อไปตัว S เสียง เส ก็จะเป็นเส อังอ่านว่าซังเราออกเสียงนะคะ เส อังซัง จะเห็นว่าวันนี้เราได้ เปลี่ยนจากเมื่อวานใช่ไหมคะคือสระของเรามีตั้ง4สระนะคะเพราะเราระวังนิดนึงนะคะแต่มันก็ไม่ยากสำหรับเราตัวสะกดเดียวกันใช่ไหมคะตัวสะกดก็คือ N กับ G แต่ออกเสียงเงอใช่ไหมคะ N กับ G ออกเสียงเงอสระก็เหมือนเดิมที่เราเรียนมานั้นนะคะวันนี้พวกเราจะได้ เขียนต่อแล้วนะคะเราอ่านเองแล้วเราก็จะมาเขียนต่อ วันนี้ของเราหน้า page 36 36นะคะหน้า36นะคะ เห็นไหมคะพอเราอ่านมาถึงตอนนี้แล้วเก่งมากเลยนะคะเห็นไหมเราได้สระ ครบแล้วแล้วก็เราได้ตัวสะกดอีกนะคะตัวสะกดก็ คือตัวงอนะคะวันนี้ เวลาทำงานพวกเราจะลืมนะคะ ต้องทำไมนะสะอาด ถูกต้องเรียบร้อยและสวยงามนะคะเขียนดีมีรางวัลนะคะ คุณครูจะให้รางวัลคนที่ทำงานสะอาดเรียบร้อยถูกต้องและสวยงามนะคะ วันนี้พวกเราทำอย่างมีความสุขนะคะ วันนี้ที่เชื่อไปวันขอกล่าวคำว่า Goodbye นะคะ Goodbye.